สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมาดูข่าวสารของกาชาอนาคตนะครับ นี่คือกาชานะครับที่จะมาในวันที่ 29 นะครับ 10 โมงเช้านี้นะ ก็ตัวใหม่ครับก็คือจะไปอุติฮิโยริและก็ชิโนบุนะครับ 6 ดาวใหม่ 2 ตัว อุติฮิโยริ 5 ดาวใหม่ชิโนบุนะครับรอบนี้มีตัวใหม่ 3 ตัวเนาะ ก็อย่างแรกครับก็คือภาพ ที่เห็นนะครับก็คือมันโคตรน่าได้นะครับ ก็อุติน่ารักมากครับฮิโยริสวยมากเนาะแถมเป็นการใส่ชุดแบบกิโมโนเนาะ โคตรสวยงามโคตรน่ารักครับ เราจะมาดู skill ซิถึงภาพจะสวยแต่ skill นั้นดีหรือเปล่า มาดูกันครับ เริ่มกันจากอุติเนาะอุตินะครับก็จะเป็น super class สีแดงนะครับ น่ารักอะอุติ <laughs> กัปตันนะครับก็คือสามารถลด cooldown ของ skill ทั้งหมด 1 turn ล้างใบกัปตันนะครับ อัตโนมัติ 10 turn โอ้อันนี้ถือว่า ดีมากนะครับ ล้างใบกัปตันนะครับ 10 turn เลยนะ โคตรแจ่มโคตรดีครับ รู้สึกว่านี่จะเป็นตัวละครสีแดงตัวแรกครับ ของเกมนะครับ ที่มี skill ที่สามารถล้าง ใบกัปตันเนาะ10 turn นะครับ โคตรแจ่มเลย แล้วก็สายของกล้ามสายหมัดนะครับ เพิ่มเลือด 1.5 เท่า โจมตี 5 เท่า ถ้าหากนะครับมีศัตรูนะครับที่เป็นศัตรูแข็งแกร่งนะครับ ก็จะมีโจมตีเพิ่มเป็น 5.25 เท่า ศัตรูแข็งแกร่งนะครับ ก็คือพวกตัวละครที่มีหัวกะโหลกอยู่ที่ตัวครับ ที่มันบ้าคลั่งหรือแข็งแกร่งนั่นน่ะ มันจะมีกะโหลกอยู่ที่ตัวนะครับ ถ้าหากเจอพวกนั้น โจมตีก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ กลายเป็น 5.25 เท่าเนาะ กัปตันค่อนข้างจะดีมาก ใช้คำว่าดีมากนะครับ เพราะมันสามารถล้างใบกัปตันได้ถึง 10 turn นะครับ ค่อนข้างจะดีมากๆเลยครับ มองอนาคตตัวเนี้ยได้ใช้งานบ่อยแน่ๆกัปตันนะ เพราะมันดีล้างใบกัปตันถึง 10 turn นะครับ โคตรแจ่มโคตรดีเลย ส่วนไม้ตายครับก็คือ สามารถล้าง buff ปิดไม้ตาย ลดโจมตีได้ 7 turn โอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดานะครับ 7 turn เนี่ย โอ้โห โคตรดีนะครับ เพราะปกติ จะล้างแค่ 5 turn ดีๆหน่อยคือ 6 turn แต่อันนี้คือ 7 turn นะครับ 7 turn ถือว่าไม่ธรรมดา ถือว่าดีโคตรๆนะครับ แล้วก็จะมีการ buff ให้กับสายกล้ามสายหมัดเนาะ buff เพิ่มค่า chain แบบการกดนะครับ ถ้าหากกด good 0.2 เท่า กด great 0.4 เท่า กด perfect 0.6 เท่าเนาะ ก็ยิ่งกด perfect ยิ่งมีการเพิ่มค่า chain เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการ buff เพิ่มโจมตีพื้นฐานเนาะ บวก 1,250 นะครับ 1 turn นะ ไม่ตาย ดีมาก ดีมากๆเลยครับ ล้าง 7 turn buff เพิ่มค่า chain ได้ด้วยค่อนข้างจะดี แถม buff โจมตีพื้นฐานตั้ง 1,250 เนี่ย ตัวเนี้ยเก่งนะ ค่อนข้างจะเก่งนะครับ ส่วน skill ของ super card นะครับ เงื่อนไขก็คือ จะต้องมีไคโด คิง ควีน แจ็ค เพจวัน มาเรีย ฮูฮู ซาสกิ สักคนในทีมเนาะ skill ก็คือจะถ้าหากศัตรูนะครับ ที่มีเลือดมากกว่า 10 ล้านขึ้นไป จะทำให้พวกนั้นกลายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่ง หรือก็คือทำให้ศัตรูนั้นมีติดกะโหลกที่ตัวนะครับ แล้วก็จะ buff โจมตีศัตรูนะครับ ที่แข็งแกร่งอะแรงขึ้น 1.75 เท่า 1 turn แล้วก็จะเพิ่ม turn buff โจมตีพื้นฐาน 1 turn และก็สายกล้ามกลายเป็นซุปเปอร์กล้ามเนาะ skill super card โคตรดี โคตรดีมากๆนะครับ เพราะ skill super card เนี่ยมันเอาไป combo ได้เยอะหนึ่งก็คือ กัปตัน ถ้าหากเจอศัตรูที่แข็งแกร่ง โจมตีกลายเป็น 5.25 เท่า พอกด super card ปุ๊บศัตรูกลายเป็นแข็งแกร่งปุ๊บ เราโจมตีแรงขึ้น แถมมีการ buff ศัตรูที่แข็งแกร่งโจมตีแรงขึ้นด้วยอีก 1.75 เท่า คือมันโคตรดีครับ อุติตัวใหม่เก่งมาก ใช้คำว่าเก่งมากนะครับ คือตัวใหม่เนี่ยผมไม่ได้เรียกว่าเก่งนานแล้วนะ ไอตัวเดินก่อนเนี่ยไอสามคนน่ะไอมารีฮูฮูสามขาวอะนะ ผมก็เรียกว่ามันก็ดีแหละ แต่ไอเนี่ยไม่ใช่ดีแต่คือเก่ง อุติใหม่ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยครับ เป็นกัปตันที่ดี ลูกเรือได้ดีมากๆ เพราะลูกเรือล้าง buff 7 turn buff ก็ดี กัปตันโคตรดี ล้างใบกัปตัน super card ก็ buff ดีมาก โอ้โห โดยรวมครับ โดยรวมตัวนี้เก่งนะ ถ้าได้มาเนี่ยคือค่อนข้างจะเก่งนะครับ แล้วก็ skill support ให้กับพวก แจ็คไคโด แล้วก็เพจวันคิงควีน ซาสกิมารีฮูฮูนะครับ support ก็คือจะออกมาเมื่อเจอใบกัปตัน ล้างใบกัปตัน2 turn ว้าว support ก็โคตรดี เอ้ยตัวนี้มันเก่งนะเนี่ย support super class ไม้ตายกัปตันทั้งหมดโดยรวม ulti ใหม่เก่งมากครับเก่งมากนะ <laughs> โคตรก็จะเก่งนะครับ ส่วน skill ของในโหมด PVP นะครับ ไม้ตายก็คืออ้าวกดผิด ไม้ตายของ PVP นะครับก็คือ สายหมัดนะครับ ulti เป็น super class ของสายกล้าม แต่ของ PVP เป็นสายหมัดเนาะ ก็แปลกเนาะเป็น super class กล้ามแต่อันนี้หมัด สายหมัดนะครับ buff โจมตี buff crit นะครับ buff ความเร็ว 20 วิทำ damage 2 เท่าใส่ 3 ตัว 2 ที ติดตัวนะครับสายหมัดก็จะเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีเนาะก็เป็น PVP ของสายหมัดนะครับ สายหมัดในปัจจุบันมันยังไม่ค่อยมีใครจัดแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครที่มันดูว้าว กับสายหมัดเนาะ ในโหมดใน PVP นั้นอาจจะยังไม่ได้ใช้การ แต่ในโหมดธรรมดาเนี่ย ดีมากเก่งมาก support ก็ได้ลูกเรือก็ดีกัปตันก็เก่งนะครับ ulti 6 ดาวใหม่เก่งมากครับขอชมเลย ได้มาโคตรคุ้มอ่ะ <laughs> เก่งจริงนะ ต่อไปครับก็คือจะเป็นฮิโยรินะครับ ฮิโยรินะครับก็จะเป็นตัวละครสีเขียวนะครับก็เป็น super type เนาะ ulti super class ฮิโยริเป็น super type นะครับ super type เขียวชอบอะสวยอะ ฮิโยริสวยมากนะครับ โคตรสวยเลยฮะ กัปตันนะครับก็คือสีเขียวสีแดงนะครับเพิ่มเลือด 1.25 เท่าโจมตี 5 เท่า ถ้าหากได้แก้ววาโนะโจมตีกลายเป็น 5.25 เท่านะครับ ต้องได้แก้ววาโนะนะถึงโจมตีเพิ่มขึ้นกลายเป็น 5.25 เท่านะครับ แล้วก็จะมีฮิวเลือดนะครับ 0.5 เท่าทุกครั้งที่กด Perfect ตอนจบ turn แล้วก็จะถึกขึ้น 15% เนาะ กัปตันธรรมดา ธรรมดาโคตรๆเลยคือไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับ มีฮิวเลือดนิดนึงมีถึกขึ้นหน่อยนึงแต่ ก็ถือว่าค่อนข้างจะธรรมดา ไม้ตายครับไม้ตายมี2ขั้นเนาะขออ่านขั้น2นะครับ ขั้น2นะครับก็คือจะเปลี่ยนแก้วทั้งหมดเอ้ย อ๋อต้องอ่าน2ขั้นนะก็คือขั้น1ครับ ขั้น1นะครับก็จะเปลี่ยนแก้วตัวละครที่ติดกับตัวนี้ รวมถึงมืดมนด้วยกลายเป็นวาโนะแต่ขั้น2จะเปลี่ยนแก้วทั้งหมดรวมมืดมนด้วยกลายเป็นวาโนะอ้อขั้น2ดีกว่ามากครับ ขั้น1เนี่ยจะเปลี่ยนแค่ตัวละครที่ติดกับตัวนี้นะครับเป็นวาโนะแต่ขั้น2เนี่ยก็คือทั้งทีมนะครับกลายเป็นวาโนะเนาะ ค่อนข้างจะดีนะครับทั้งทีมกลายเป็นวาโนะเนี่ย ขั้น1นะครับ ขั้น1นั้นก็จะมีการล้าง buff ของ ใบกัปตันโซ่ลดโจมตี3 turn heal เลือด20เท่านะครับของค่า RCV ส่วนขั้น2นะครับก็คือก็จะมีการล้าง buff ใบกัปตัน โซ่ลดค่า chain หา7 turn เหรอ โอ้กอด7 turn โอ้อันนี้โอ้โหดีมาก7 turn นะครับขั้น1อ่ะล้างแค่3 turn แต่ขั้น2ล้างถึง7 turn นะครับ ว้าว ฮิวเลือด50เท่าล็อกแก้วทั้งหมด1 turn โอ้ฮิโยริครับ เป็นลูกเรือหรือไม้ตายของเขาเนี่ย ดีมาก7 turn นะครับล้าง buff 7 turn แถมมีการเปลี่ยนแก้วทั้งหมดด้วยกลายเป็นวาโนะ โอ้โห คือเห็นกัปตันเนี่ยก็คิดว่ามันธรรมดา แต่พอดูไม้ตายปุ๊บโอ้โหไม้ตายฮิโยริ โดนใจมากครับโดนใจมากเปลี่ยนแก้วล็อกแก้วได้ล้าง buff 7 turn ตั้ง3อย่างแน่ ฮิวเลือดได้ด้วยก็เป็นตัวละครของสายล้าง buff สายเปลี่ยนแก้วที่ดีมากๆนะครับ7 turn แจ่มมากดีมากนะครับ ส่วนซูเปอร์ไทยนะครับ ซูเปอร์ไทยนะครับก็คือจะต้องมีสายกระดาษจดหรือสายดาบในทีมครบ6ตัวนะครับ <laughs> อะไรนะ กระดาษจดดาบครบ6ตัวถึงปล่อย skill ของซูเปอร์ ไทยได้ หมายความว่านะครับฮิโยรินะการจัดทีมนะครับก็คือจะต้องเป็นสีเขียวหรือแดงและเขียวแดงนั้นต้องเป็นสายกระดาษจดหรือสายดาบเท่านั้น คือมันจะยุ่งยากทำไมวะ คือกัปตันนะ กัปตันเป็นเขียวแดงแต่ซุปเปอร์ไทยเป็น กระดาษจดกับดาบ เพื่ออะไรเนี่ย โคตรยุ่งยากเลยฮะ แล้วก็ skill super ไทก็คือจะทำให้เวลาของไม่ตายของกระจดดาบไวขึ้น1 turn ล้าง buff ไม่ตาย7 turn โอเค อันนี้แจ่ม ล้าง buff ไม่ตาย7 turn แจ่มมาก แล้วก็ skill support นะครับ ก็จะให้พวกโซโลคิเอมอนโมโม โทคิ พวกคันจูโร่โอเด้งนะครับเดนจิโร่ ประมาณนี้เนาะ skill support ก็คือจะเปลี่ยนแก้วตัวละครที่ support อยู่ เป็นวาโนะ heal เลือด2,000 ก็ support ก็เหมือนกับโอเด้ง สีแดงเนาะ support ก็ได้อยู่แหละ แต่ผมคิดว่าจุดเด่นๆของฮิโยริก็คือ เป็นลูกเรือดีกว่า ลูกเรือดูคุ้มกว่านะครับ เพราะกัปตันเขาธรรมดา skill super ไทก็ดูเงื่อนไขยากหน่อยๆนึง แล้วก็ ล้างไอ้เจ้าไม่ตาย7 turn มันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ผมมองว่าฮิโยรินะ เอาไปเป็นลูกเรือใช้ยาวๆได้แน่นอนครับ เปลี่ยนแก้วล้าง buff เนี่ยอันนี้โหดมากนะครับ ก็อนาคต ยาวๆแน่นอน อันนี้นะ ลูกเรือนะครับ ส่วน skill ครับของในโหมด PVP นะครับ ไม้ตายก็คือ จะทำ damage นะครับในระยะกลางนะครับ1 buff ระยะกลาง4 buff counter นะครับ 1.2 เท่า 15 วิ สายกระดาษจด buff โจมตีความเร็วนะครับ แล้วก็สองอย่างเนาะ20 วิ buff damage over time นะครับ 15 วิ buff ให้กับสายกระดาษจดเนาะ ส่วนติดตัวนะครับก็คือสายกระดาษจดนะครับ ก็จะเพิ่มโจมตีเพิ่ม RCV 30 วิแรกนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วของไม้ตายเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นตัวละคร PVP สายกระดาษจด กระดาษจดเหรอมันก็ยังไม่เห็นทีแม้ ผมมองว่าตัวเนี้ยนะ ใช้งานเป็นลูกเรือได้โคตรดีมาก ฮิโยริ6ดาว ลูกเรือดีมากๆ โอติ6ดาวเก่งมาก กัปตันลูกเรือ support อุติเนี่ยคือว่าเก่งมากๆฮิโยริมันดูดีมากๆ แค่ skill ของไม้ตายเนาะ สองตัวใหม่ประมาณนี้ครับ โอ้โห แต่ทั้งคู่นะ มันล้าง buff 7 turn ไง คือมันแจ่มมากๆทั้งคู่นะครับ7 turn 7 turn โอ้โห รอบนี้ทำมาดีแฮะ รู้สึกขอชมเลยเก่งนะครับ แล้วก็ 5 ดาวใหม่ครับชิโนบุนะครับ เป็นร่างของตอนสมัยสาวๆนะครับ ไม้ตายก็คือสามารถล้าง buff พลังผ่าครึ่ง6 turn โอ้ ผ่าครึ่ง6 turn อันนี้ก็แจ่มแฮะ แล้วก็จะมีการ buff เพิ่มค่า chain 1.1 เท่า1 turn ล็อกกันทั้งหมด1 turn นะครับ ถ้าหากนะครับมีเลือดนะครับ มากกว่า 90% นะครับก็จะ buff เอฟเฟกต์แก้วนะครับ2เท่าใช่ไหม2เท่า1 turn ถ้าหากน้อยกว่าก็จะ buff ที่ 1.75 เท่า2 turn นะครับ มันก็ได้อยู่นะ buff เอฟเฟกต์แก้ว buff เอฟเฟกต์แก้ว2เท่า1 turn ล้างผ่าครึ่ง6 turn buff เพิ่มค่า chain ด้วยก็ถือว่า เป็น5ดาวที่ดูได้ใช้ประโยชน์นะครับทั้งล้าง buff ได้ทั้ง buff ได้ก็ดีนะมีไว้ผมคิดว่าชีวิตก็จะสบายขึ้นนะครับ support ธรรมดาเนาะ ก็เป็น5ดาวที่ ได้ใช้งานแหละ ได้ใช้งานแน่ๆนะครับ ตัวใหม่ก็มีประมาณนี้เนาะ6ดาวใหม่คือแจ่มมากอุติคือโคตรเก่งเลยอะ ฮิโยริคือไม่ตายเนี่ยคือดีมากส่วนชิโนบุได้มาก็คือจัดชีวิตง่ายขึ้นมานิดหนึ่งเนาะ กาชาใหม่ครับมาในวันที่ 29 10 โมงเช้านี้นะครับ ประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงไหมสวัสดีครับ